นั่งให้สบายยาย มึนงงเหรอจะให้ผมช่วยอะไรก่อนหนึ่ง
มันงงเย็นๆเช้าๆปวดขาน้อยเดียว
ปวดขาปวดเข่าน้อยเดียวแต่มึนงงเยอะเนาะ
มันงงเย็นๆเท่านั้นแหละ
ตอนเย็นนะ
เข้านี่ไม่ปวดหรอก
อะไรจะพูดเข้าใจแล้วผมเข้าใจตรงนี้ไม่ต้องพูดอันนี้เขี่ยไปเดี๋ยวก็หายแล้วปวดเนี่ย มึนงงเอาหายมึนงงนะยายนะโอเคครับ
เย็นๆเท่านั้นแหละ เย็นๆเช้าๆมันชอบงง
เหลือกี่คนเนี่ยราชบุรี
ลุกแค่นั้นเลย
ฮะ
ลุกก็เลย
ราชบุรีเหลือกี่คนเนี่ย เหลือคนเดียวใช่ไหมโอเค
คน
ไม่ใช่จะได้พักด้วยไม่ใช่หรอก
คนเดียว
ทำคอยทำของตรงยาย หายใจลึกๆคุณยาย งงหายงง เปึ๊บปึ๊บน่าเห็นใจครับเพราะมันเรื่องของสมองนานๆพวกนี้ต่อไปก็จะ จากงงนะมันจะชา จากชาอะไรเกิดขึ้นมือสั่น ที่เขาเรียกกับพาร์กินสันนั่นแหละ จะเป็นอย่างนั้นอายุ เราต้องป้องกันไว้ก่อนได้
วันธรรมดาได้ทำไหม
อย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นเอาตัวเองก่อน อย่าเพิ่งถามมาข้อมูล เอาตัวเองก่อนยาย อยู่กับตัวเองก่อน น่ะเห็นไหมต้องการหายมึนนี่ก่อน หายใจลึกๆ ทีหนึ่งก้มให้สุดยาย ก้มสุดอย่าค้ำไว้นะอย่าค้ำนะอย่าค้ำนะหายใจลึกๆด้วยนะ นั่นถามว่าหายมึนหรือยัง
ค่อยชั่วมึน
เขายังชั่วมึนแปลว่าอะไร เขายังชั่วมึนแปลว่าอะไรครับ
มันมึนหัว
มันมึนหัวหายมึนหรือยัง
ต้องชั่วละ
เขายังชั่วแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าให้
หายแล้ว <laughs> ถามว่าหายยังตอบว่าหายนะ หรือว่าไม่หาย
หาย
ตอบว่าเขายังชั่วไม่ได้เพราะว่ามัน
หาย
ต้องตอบให้มันตรงคำถามคน คู่สนทนาจึงจะเข้าใจ นะ ไปหรือไม่ไป จะไปหรือไม่ไป ตอบว่าไม่กินนี่ยุ่งเลยเห็นไหมครับมันคนละเรื่องนี่เหมือนกันหายหรือไม่หายต้องตอบว่าหายกับไม่หายเท่านั้นเองโอเคนะ ถ้าหากว่ายังเหลืออยู่ก็จะทำเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย โอเคนะครับต้องเข้าใจทีนี้หัวเข่า ตกลงไม่มึนนะทีนี้นะไม่งงนะโอเคโอ้ยดีจังเลยเนาะ แค่นี้เอง หัวเข่าไม่มีอะไรละแค่นี้ปักปัก
มีอะไรนะ
คนเมื่อกี้นี่โอ้โหหนักเลย
หนักสิ นั่นเพิ่งจะเป็น
คนที่มีฐานะส่วนมากเป็นอย่างนี้ กินเยอะ <laughs> นะฐานะดี
แล้วไม่ได้กินฉันไม่ค่อยกินอะไร
นั่น นั่นแหละ
ฉันไม่ค่อยได้กินอะไรก็
กินก็ให้อยู่ให้มีความแข็งแรงกินอย่างนี้มีความแข็งแรงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอายุไขนะ
หมูไก่ไม่ค่อยกิน
ดีแหละหมูกับไก่ไม่ค่อยกิน
ไม่กินอ่ะ
กินปลาซิวปลาสร้อย อ่ะลุกเดินอย่างนี้ครับ พอไหม
พอ
ไม่เหลือแล้วครับเพราะนี่ปวดหัวเข่าแป๊บเดียวเอง นะใช้ได้เลยนะ
จ้ะ
ตกลงหายขาดนะ
จ้ะ
หายงงหายมึนแน่นะ
จ้ะ
100% ได้นะ
จ้ะ
5 นาทีเอง เห็นไหม โอเคป่ะ มายายมาเลย